สวัสดีครับทุกท่านต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง MOTOBIKE SOLO นะคลิปนี้จะชวนไปดูความงดงามความคลาสสิกเหนือกาลเวลาของรถรุ่นหนึ่งนะครับ แบรนด์หนึ่งแบรนด์อเมริกันนะครับ แบรนด์นี้อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นัก แบรนด์ Crocker รุ่น V-Twin Hemi Head นะครับปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด เป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษที่หายากมากหนึ่งในโลกนะครับ และเป็นแบรนด์นี้เป็นรถที่ทำกับมือนะครับ handmade จุดเด่นอยู่ที่เครื่องยนต์ V-Twin ที่มีฝาครอบกระบอกสูบแบบครึ่งวงกลมหรือ Hemi นะครับ hemi-head และมากันและมีการติดตั้งวาล์วเหนือลูกสูบหรือว่าหรือว่า overhead valve นะครับ มีการผลิตรุ่น Hemi Head นี่เพียงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คันในโลกยุคเมื่อปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ก่อนที่ แบรนด์นี้จะเปลี่ยนไปใช้ วาล์วแบบวาล์วขนานนะครับความหายากของมันแต่รุ่น Hemi Head นี่เป็นรุ่นที่มีความพิเศษและก็หายากยิ่งรุ่นหนึ่งของแบรนด์ Crocker นะครับก็อย่างเครื่องยนต์ก็อย่างที่บอกเครื่องยนต์ V-Twin ขนาด หนึ่ง ลิตรหรือ หกสิบเอ็ด ลูกบาศก์นิ้วนะครับวาล์วเป็นรถมอเตอร์ไซค์อเมริกันรุ่นแรกที่ใช้เทคโนโลยีวาล์วเหนือหัวสูบหรือว่า overhead valve นั่นเองนะครับการออกแบบฝาครอบกระบอกสูบจะเป็นสีเงินเงาเป็นอลูมิเนียม เรียกว่า rocker box นะครับซึ่งแต่ละข้างจะมีก้านกระทุ้งหรือ push rod อยู่ภายในท่อเดียวกันดูภาพประกอบด้วยนะครับ ความสำคัญของ แบรนด์ Crocker นี่คือเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ถูกผลิตด้วยมือหรือ handmade นะครับเป็นรถสไตล์ custom คือผลิตตามออเดอร์ของลูกค้าในยุคสมัยนั้นนะและทุกรุ่นของ Crocker รวมทั้ง แบบสกูตเตอร์ซึ่งเป็นเพียงสกูตเตอร์รุ่นเดียวคือรุ่น Scout About ปี หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ก่อนที่แบรนด์นี้จะปิดฉากลงในปีเดียวกันนี้ แบรนด์นี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถเครื่องหรือมอเตอร์ไซค์ที่น่าสะสม และก็หายากมากที่สุดรุ่นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ โลกรถเครื่องหรือโลก สองล้อเนี่ยนะครับใครสนใจเรื่องราวแบบยาวๆปอกเกร็ดประวัติของ แบรนด์ นี้แบรนด์ Crocker แล้วก็แบรนด์อีกหลากหลายนะก็ติดตามในเรื่องยาวที่ผมเล่าไว้ในช่องนี้เหมือนกันนะครับจะเป็น story แบบยาวๆของรถแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นว่าเป็นยังไงผมจะมีคลิปยาวในช่องนี้ด้วยนะท่านไหนสนใจเรื่องราวสารพันสาระรถเครื่องทั่วโลกทั้งแบบย้อนยุคและรถรุ่นปัจจุบันทุกรูปแบบบนโลกของสองล้อเครื่องรวมทั้งเทคโนโลยีต่างๆผมก็จะลงสลับสับเปลี่ยนกันไปทั้งเรื่องยาวเรื่องสั้นหากช่องนี้ถูกจริตของท่านโปรดได้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กำลังใจคนทำให้กำลังใจช่องเราจะก้าวและเติบโตไปด้วยกันนะครับกราบคารวะไปยังทุกท่านครับสวัสดีครับ